สวัสดีครับ วันนี้เรายังคงอยู่ที่เกาะพะงันนะครับ สนาม พี พี ฟุตบอลคลับครับ ก็มาก่อสร้างสนามเพิ่มเติมนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องตะข่ายนิดนึงครับ การติดตั้งตะข่ายล้อมรอบสนามนะครับ ให้ได้ประสิทธิภาพให้ได้คุณภาพนะครับทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับตะข่ายที่เราติดตั้งนะครับ คือไม่ได้ว่าอยู่ดียกขึ้นไปแขวนเลยนะครับ ก็จำเป็นต้องนับตานะครับ นับตาเลยนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่า หนึ่ง เมตรเนี่ยเราใช้ที่ ห้าจุดห้า ตา ไม่ได้สมมุติถ้าสมมติตะข่ายอย่างเงี้ยฮะตะข่าย สิบสองคูณสิบสอง สิบสอง ด้านเนี้ยฮะ สิบสอง เซนคูณสิบสอง เซนเนี่ยเราจะใช้ ห้าจุดห้า ตาต่อ หนึ่ง เมตรนะครับ เราจะเอา ห้าจุดห้า ตานะครับมาคูณจำนวนเมตรที่วัดในช่วงเสานะครับ แล้วก็ mark นะครับ แล้วก็เอาขึ้นไปแขวนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ตาตะข่ายเต็มสมบูรณ์นะครับ อย่างเงี้ยฮะ สวยงามนะครับ เหมือนกันฮะตะข่ายด้านบน แต่ตะข่ายด้านบนน่ะจะเป็นตะข่ายตา สิบคูณสิบ เซนนะครับ ก็ต้องวัดนะครับ ก็ได้ประมาณ หก ตา หกถึงหกจุดห้า ตาต่อ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็ต้องนับนะครับ นับแล้วก็นำ mark เป็นจุดๆไปนะครับทางหัวเสาเนี่ยอย่างเงี้ยตะข่ายบนนะครับ นับตาแล้วก็ mark ตามหัวเสานะครับวัดระยะเมตรแล้วก็ mark แล้วก็ไปแขวนข้างบนกันนะครับ ถ้านับตาจะติดตั้งได้เร็วฮะเราติดตั้งมั่วซั่วไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมีกลไกแล้ววิธีการของมันนะครับ ถ้าไม่นับตาอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเราตรงนี้ตามันดูเหมือนป้านๆนะครับ แต่ว่าเวลาตะข่ายเราผูกกับสลิงแล้วจะเป็นตาอย่างนี้นะครับ ก็จะมาตรฐานเลย ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบสวยงามครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สลิงต่างๆที่ใช้ก็จะเป็นสลิงที่หนาประมาณห้ามิลนะครับ ผมห้ามิลนะครับ อายุการใช้งานก็อยู่ที่ห้าปีนะครับ ตัวห้ามิลตัวนี้ ถ้าใช้ต่ำกว่านี้อายุการใช้งานก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนมาตรข่ายตัวนี้เป็นวัสดุที่ต้องบอกว่ามีสารป้องกันรังสี ยู วี นะครับ เป็น พี อี นะครับ ก็จะทำให้อยู่ได้นานครับของผมที่สิบห้าปีนะครับ บางที่สิบห้าปียังเป็นตะข่ายชุดเดิมอยู่นะครับ ก็จะมีหลังโกขาดบ้างก็ซ่อมแค่หลังโกฮะ แต่ถ้าเกิดล้อมรอบเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ก็ต้องบอกว่าสุดยอดฮะ ตะข่ายของบ้านเราผลิตนี่มีความแข็งแรงทนทานสูงมากครับ เราใช้โรงงานที่เป็นโรงงานประจำนะครับ ที่ไว้ใจได้ในเรื่องของตะข่ายนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ตะข่ายไม่ดีเนี่ย บางที สามสี่ ปีเนี่ยขาดละ เปื่อยละนะครับ จะเปื่อยเป็นวัสดุที่โดนแดดโดนฝนนะครับ กลางแจ้ง ถ้าเราเลือกไม่ดีนะครับ เลือกที่มีสารสารป้องกันรังสี ยู วี น้อยก็จะมีปัญหาในระยะยาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ